ในส่วนของอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมดีๆนะคะนิทรรศการเอเปกสัญจรไปดูที่จังหวัดยะลามีความคึกคักมากน้อยแค่ไหนค่ะเยาวชนและก็ประชาชนจังหวัดยะลานะคะร่วมชมนิทรรศการเอเปก สองพันยี่สิบสอง สัญจรเอเปกพร้อมไทยพร้อมค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากลุ่มเยาวชนและประชาชนได้ร่วมชมนิทรรศการเอเปก สองพันยี่สิบสอง สัญจรเอเปกพร้อมไทยพร้อมและชมนิทรรศการความรู้เอเปกและ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจความเป็นมาและความสำคัญของการเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปกของไทยผลิตภัณฑ์ภายใต้แนวคิด บี ซี จี ประจำภูมิภาคนิทรรศการเออาร์เอเปก Photo กิจกรรมแต่งกายชุดตุ๊กตากระดาษนานาชาติ
ผ่าน Facebook เอเปกพร้อมไทยพร้อมวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพัน
บี ไอ วาย ถุงผ้า
แจกบัตรกำนัลเงินสดมูลค่ารวมกว่าห้าหมื่นบาทค่ะอาจารย์ขา
และร่วมตอบคำถามรับของที่ระลึก รวมทั้งลุ้นรับรางวัลจากการสแกน
สแกนเพื่อพบกันผู้
คิว อาร์ Code อีกด้วยค่ะ
ทางนี้ครับในกิจกรรมนี้ก็คือทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับได้มอบหมายจาก ได้รับมอบหมายจากสำนักนายกรัฐมนตรีให้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อสร้างการรับรู้แก่กลุ่มเป้าหมายครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ ภายใต้แนวคิด Open Connect Balance เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลในรูปแบบรถนิทรรศการเพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่และประชาชนครับเข้าใจตระหนักถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจากการประชุมเอเปกและมีส่วนร่วมด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมภายใต้โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวพร้อมนำเสนอโครงการต่างๆของรัฐบาลที่เกี่ยวข้อง
เขตเศรษฐกิจนะคะซึ่งประกอบไปด้วย มหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกค่ะเยาวชนสามารถรู้ว่ายี่สิบเอ็ดเขตเศรษฐกิจนั้นมีเขตไหนกันบ้างนะคะ
กับ เอเปกและบี ซีจี Economy Model ครับ
พร้อมกับการทำความรู้จักว่าเอเปกนั้นคือ
โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือ เอเปก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยสมาชิก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับการประชุมสุดยอดผู้นำ เอเปก กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงเทพมหานคร ถือเป็นความท้าทายและเป็นโอกาสสำคัญของไทย
และซึ่งบอกเลยว่านะคะปลอดภัย
ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาประเทศ เพื่อรองรับการฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
ธรรมชาติไม่มีสาร ด้วย
ภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ